เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bowmasters นะฮะ ก็คือเกมปาเป้านั่นเองนะเรามาเริ่มกันเลย
Player one, choose.
อันนี้ผมจะได้เป็นพี่ฉลามแล้วกันนะ มีอัปเกรดด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ได้เล่นนาน ผมมีงี้ละ โอเคมา เจอกับใครอะไมลอน ดันเป็นคนรักหมาสินะ อืม องศานี้น่าจะได้ ขอ ไม่ได้เลย อันนี้ อะไรอะเฮ้ย อะไร Excalibur ไม่ใช่ Lightsaber Star Wars เหรอ อ่า ลูกย้อย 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 อืม เฮ้ยเฉียวหัวเมื่อกี้สิบแปดผมจำได้สิบแปด สิบแปดเมื่อกี้ สิบแปด สิบแปด ต่ำไปนิดนึง หนึ่งร้อยดีละเมื่อกี้ อ่ะ สิบห้าโอ้โห headshot โอ้โห เฮ้ยอันนี้โดนไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย โอ้โห โคตรเจ็บอ่ะ อืม องศาเดิมน่าจะดี สิบ สี่อะ ไม่ถึงโอ้โหต้องสูงกว่านี้ สัก สิบหก อุ้ยเฉียวหัว สิบหกเลยอันนี้ สิบเก้าน่าจะแรงไปสิบเจ็ดอะ สิบเจ็ด
Finish him!
เอาละถ้าไม่ตาย ถ้าปิดครับ ขอแม่นๆ สิบ แปดยี่สิบว่ะอ่ะยี่สิบน่าจะได้อยู่ถึง โอ้โห เต็มหัว เฮือ กระจาย
Fatality.
มา เจเรมี่ ลุง โอ้อันนี้มีแบบ damage นะว่าโดนตรงไหนจะได้เท่าไหร่ เราไม่รู้เรา headshot เลยแล้วกันนะ ขอ headshot เลยแล้วกันนะลุง
Bullseye.
โคตรแม่น
Headshot.
headshot headshot จริงๆ เฮ้ยเอาขยะมาได้ยังไงลุง โอ้โห
Headshot.
มันโอ้โหมีโอ้โหเอา กวาดมาจากไหน เอ่อเมื่อกี้ต้องต้องเชิดสูงนิดนึง ต่ำไปสักยี่สิบ ยี่สิบกว่าๆนี่นะ โอ้โห ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า ยี่สิบห้าน่าจะสูงไป ยี่สิบสี่อะ อุ้ย ไม่ได้ เราจะตายไม่ได้นะ โอ้โห เกือบ เอ่อยี่สิบสองอ่ะอือ เต็มหัว
Finish him.
อันนี้ก็ต้องเป็นสัก ยี่สิบ สามยี่สิบสามยี่สิบสี่นะฮะน่าจะได้
Headshot.
ซ้ำที่เดิมด้วย เฮ้อ เรียบร้อย แม่นไหมไม่ได้เล่นนานนะเกมนี้ ยังแม่นอยู่เมื่อก่อนผมเล่นบ่อยอยู่นะเกมนี้แล้วก็ หายไปเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ สู้ยังไง เฮ้ยไอ้ก็ง่ายเดแบบมันอาจจะโดนทีเดียวโดนทุกตัว โอเครู้เรื่อง เอาแล้วไง ไม่โดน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  ต้องสูงกว่านี้อีกนิดนึง สักยี่สิบสาม สู้เต็มเต็มอันนี้ เกือบสไตร์นะเกือบสไตร์ เฮ้อ ยังได้อยู่ สักคือยี่สิบสอง ซึบอุ้ยหมดเลยเหรอ
Finish him.
Finish เอาละทีนี้ Finish him อืมขอทีเดียวแม่นๆเลย ยี่สิบสามอะน่ายี่สิบสามน่าจะพอดีอะ แม่น
Fatality.
เรียบร้อยครับผม What ตัวอะไรจิ้งจอก อย่าบอกนะว่าเอาจิ้งจอกมา ปา
I gave up.
แกเสร็จฉันเด้อ โดน หัวแตก สิบแปดสิบแปดจำได้สิบแปด เฮ้ยโอ้โห
D G by you.
เจ็บ มาก
I gave up.
สิบแปดไม่ได้ละสักยี่สิบหกยี่สิบห้า ยี่สิบ ห้าเอ้า สูงไป
Demons are guarding me.
สักยี่สิบสอง ไม่ยี่สิบสองก็ยี่สิบฮะอันนี้
It's the curse of demons.
ยี่สิบสองก็ยี่สิบประมาณนี้ ยังไงก็โดน ยี่สิบเอ็ด
Headshot.
Headshot ฮะ
Receive it.
อันนี้น่าจะยี่สิบสี่ ต่อไปยี่สิบสี่
Naughty fox.
โดนแน่ยี่สิบสี่ ยี่สิบ
Reclaim.
เฉียว ยี่สิบสองอะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบ สอง
No mana.
แกเอาจิ้งจอกมาปางี้ไม่ได้นะโว้ย ทำร้ายสัตว์ ไป โอ้ยทีเดียว
Boss!
อีกเออโดนไหมเนี่ยไม่โดนโอ้โหจะไม่แม่น นะ
Naughty Fox!
ยี่สิบสาม
Finish him!
อันนี้มันต่ำมันต่ำมันต้องประมาณยี่สิบสามอะแต่ว่าเบาหน่อยยี่สิบสามเอ่อยี่สิบสามเมื่อกี้แหละปึ๊บประมาณนี้น่าจะพอดีแม่ง
Reclaim.
K O.
ไม่ถึงกะอย่างดีเลยเรียบร้อยเฮ้ยฉลามกับฉลามเจอกันทำไมนอนงั้นนะระยะอ่าไม่ไกลมากใช่ปะประมาณนี้อุ้ยเกือบถึงนะเกือบถึงนะเฮ้ยดูเหมือนแรงเฮ้อ
Headshot.
เอ่อเอ่อขอสิบสองไม่ถึงสักสิบห้าต้องสิบห้าพอดีเฮ้ยโอ้โหเข้าหัวพอดีเลยตอนลุกเข้าหัวพอดีตอนลุกปึ๊บเมื่อกี้สิบห้านี่น่าจะสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะน่าจะได้ถึง
Headshot. Headshot.
เต็มเต็ม
Finish him.
อันนี้สิบเก้าสิบเก้าอะสิบเก้าองศาเป๊ะสวยเฮ้อตัวระเบิด
Fatality.
Fatality อ่าดับเพลิงเหรอลองดูดับเพลิงโหดปะพอดีเลยดับเพลิงกับซอมบี้น่าจะได้อยู่มาฮะ
Wave one.
ออกเป็นเวฟเหรอเฮ้ยเฮ้ยต้องแม่นต้องแม่นมากๆสวยขอบแม่นๆมาเป็นเวฟเออใจเย็นโอ้โหมาเป็นเวฟเฮ้ยแต่โอเคเนี่ยเดี๋ยวดับเพลิงมาเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยโอ้โหอะไรอะ
Bullseye. Wave two.
ultimate เหรออ๋อไม่ใช่ ultimate น่าจะเป็นเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเฮ้อรัวๆอือเต็มเลยอะไรวะน่ะเดี๋ยวนะเหมือนแพนมาซอมบี้อือใจเย็นๆมานี่แล้วมานี่แล้วอุ้ย หืม อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อืมปาไม่หยุด ปาไม่หยุดระเบิดไปละ เออ อืม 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 ปาไม่ยั้ง ใส่ไม่ยั้ง ปาไม่ยั้ง ปาไม่ยั้ง สวย
Win.
โอ้โหเด้เป็นไงเป่งกล้ามไปที สิบ โอ้โห ตามไป สักยี่สิบ ผมเดาๆได้สักยี่สิบ สักยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะน่าจะ ถึงอยู่ โอ้โหนี่ ยี่สิบเอ็ดอ่ะนี่น่าจะยี่สิบหก ระยะนี้น่าจะยี่สิบหกฮะ เพราะมันไกลมาก สูงประมาณยี่สิบหกองศาน่าจะได้ ไม่ยี่สิบหกก็ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ อ่ะยี่สิบเจ็ดก่อน พอดีโอ้โห อันนี้ ยี่สิบแปดละยี่สิบแปด ยี่สิบแปดน่าจะพอดี ยี่สิบแปดนี้น่าจะเข้าหัวพอดีฮะ ฮึบ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแรงแบบนี่ พอดี อุ้ย สามสิบว่ะ สามสิบ ต้องสามสิบแล้วทางนั้นนะ ฮึบ ระเบิด มาปิดฉาก
Finish him.
ฮึบ สามสิบ สวยๆเลยอันนี้ถึง
K O.
โถ่ปิดไม่ได้ ฉลามเจอกลิง ฉลามเจอกลิงก็เรียบร้อยดิ สิบหก
Bullseye.
สิบหกสิบหก สิบหกองศา แม่นเหมือนกัน
Headshot.
แม่นเหมือนกัน สิบหกองศา สิบ สิบเจ็ด หัวพอดี อันนี้น่าจะยี่สิบ ยี่สิบไม่แน่ ยี่สิบ ยี่สิบไหนก็ถึง ยี่สิบสองอะเผื่อ โอ้โหพอดีเป๊ะ หูเข้าหัว
Finish him.
เอาละ ยี่สิบเอ็ด น่าจะได้ยี่สิบเอ็ดฮะ ยี่สิบ เอ็ด เอ็ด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  กะยากเอายี่สิบ ชื่อ ซ้ำที่เดิม เพื่อ ระเบิดไปเลย
Fatality.
พี่หัวฟักทอง โห หัวล่อๆอย่างนี้เนี่ย ไม่เหลือนะอันเนี้ย บอกแล้วไงว่าไม่เหลือ
Headshot.
ทีเดียว สิบแปดองศา โคตรเจียวหัว สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบป่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะ ชึก <laughs> สองที
Finish him.
เอาละ เอาละขอเน้นๆนะ
Headshot.
กลางอก เพื่อระเบิด
Fatality.
มาอาโน อ๋อเนี่ยคนเหล็กวะเนี่ยใช่ไหม ยี่สิบพอดีเป๊ะ ยังกระจับกวาง
Headshot.
อันนี้น่าจะ ยี่สิบหกประมาณยี่สิบหกป่ะ <gasps> ยี่สิบหกยี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้ ยี่สิบหกโอ้เลยเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ประมาณสักยี่สิบ อุ้ย
Headshot.
เอ่อประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด อุ้ยตายนิดเดียว สิบเก้าผมว่าสิบเก้าน่าจะได้
Headshot.
สิบเก้าน่าจะได้ สิบเก้าน่าจะโดน
Headshot.
วัดกันไปเลยดอกนี้
Finish him.
อันนี้น่าจะยี่สิบสอง ยี่สิบสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด พอดี เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยนี่เจอโรบินเหรอโรบินฮูด โหดแน่เลยตัวนี้ สิบแปดวะ ห้าสิบ ต่ำไปมาสักยี่สิบสอง มาสักยี่สิบสองนะน่าจะพอดี ยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะได้ฮะ นี่ไงยี่สิบสอง headshot ไปเลย เฮ้ยโอ้โห
Headshot.
เหมือนกันว่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสี่น่าจะได้
Headshot.
headshot เหมือนกันปะล่ะ
Finish him.
โอเคยี่สิบสี่อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรมาก ความแรงร้อยนะฮะอ่ะยี่สิบสามไป เฮ้ย
K O.
ไม่โดนแต่ก็ชนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Bowmasters นะฮะก็ถ้าใครที่เกิดชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม คุณบายครับ